ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามนะครับหลายๆคู่รักบอกมาแบบนั้นแต่อะไรที่มันมากเกินไปมันมักย่อมส่งผลเสียกลับมาเสมอเหมือนกับซีรีส์เรื่องนี้มีชายหนุ่มหน้าตาดีคนหนึ่งเขาทำงานอยู่ในร้านขายหนังสือเขาเพ้อแอบไปรักผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเธอนั้นน่ารักและสวยมากๆเขาคอย stalker เธอติดตามเธอไปทุกหนทุกแห่งไม่ว่าเธอจะทำอะไรอยู่ที่ไหนเวลาไหนเขารู้หมดตัดสินใจเข้าไปจีบเธออย่างจริงจังบังเอิญผู้หญิงคนนี้ดันชอบเขาด้วยจนเกิดการได้เสียกันและสุดท้ายเธอก็กลายเป็นของเขาด้วยความรักอันเปี่ยมล้นที่มีต่อเธอมันแสนเกินคำบรรยายเขารักเธอมากมากซะจนไม่เป็นตัวของตัวเองเพราะเหตุนี้เองทำให้เขากลายเป็นฆาตกรเขายอมทำทุกอย่างเพื่อเธอได้อะไรก็ตามก็แล้วแต่ที่ทำให้เธอเสียใจและกังวลใจเขาพร้อมจะเอาสิ่งนั้นออกไปจากชีวิตของเธอจากชายแสนดีใสซื่อเข้าสู่โหมดฆาตกรโรคจิตอำมหิตสุดเกินคำบรรยายหากคุณได้ดูซีรีส์เรื่องนี้จบคุณอาจจะไม่ไว้ใจผู้ชายประเภทนี้ที่เข้ามาจีบคุณก็เป็นได้สวัสดีครับคลิปนี้แอดจะมาสปอยซีรีส์เรื่อง You ซีซั่นที่หนึ่ง อี พี ที่หนึ่ง เรื่องราวซีรีส์เรื่องนี้จะระทึกขวัญแค่ไหนนั้นเรามาติดตามรับชมกันได้เลยนะครับก่อนชมคลิปกดไลค์กดติดตามช่องให้แอดด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง PTS Studio ชายคนนี้มีชื่อว่าโจเขาทำงานอยู่ในร้านขายหนังสือบังเอิญเขาไปพบผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกค้าที่เข้ามาซื้อหนังสือผู้หญิงคนนี้เธอสวยมากๆถูกสเปคเขาสุดๆโจเขาตกหลุมรักเธอเข้าให้จิตใจของเขานั้นแทบกระวนกระวายไม่มีสติแต่โชคก็เข้าข้างเขาเมื่อผู้หญิงคนนี้เดินมาพูดคุยกับโจเธอบอกกับโจว่าคุณเป็นพนักงานในร้านนี้ใช่ไหมช่วยหาหนังสือเล่มหนึ่งให้เธอหน่อยสิโจยินดีเมื่อเขารู้รายละเอียดเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ที่เธอตามหาโจเขาตั้งใจหาอย่างเต็มที่จนเขาไปเจอหนังสือเล่มนั้นแต่บังเอิญหนังสือเล่มนั้นมันอยู่ชั้นบนโจเลยอาสาจะไปหยิบหนังสือเล่มนั้นให้กับเธอเธอบอกกับโจว่าไม่ต้องหรอกฉันหยิบเองได้เมื่อเธอเอื้อมไปหยิบหนังสือเล่มนั้นเท่านั้นแหละสายตาพิศวงของโจดันไปสังเกตเห็นผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ใส่เสื้อในทำให้เขาจิตใจฟุ้งซ่านความคิดของโจเตลิดไปไกลแบบโคตรไกลแหม ถ้าสมมุติเราได้เป็นแฟนกันนะผมกับคุณน่ะจะซ้ำกันตรงนี้แหละไอ้ตรงชั้นวางหนังสือตรงนี้นี่แหละ work ดีเขากำลังคิดเรื่องนี้อย่างสุขใจมีลูกค้าก็เข้ามาขัดจังหวะให้โจนั้นไปคิดเงินค่าหนังสือให้กับเขาโจถึงกับอารมณ์เสียถึงจะเสียอารมณ์แค่ไหนแต่ก็ทำหน้าที่ของตัวเองเมื่อคิดเงินให้กับลูกค้าเสร็จบังเอิญผู้หญิงคนนี้ก็มาคิดเงินค่าหนังสือเช่นเดียวกันทำให้โจได้รู้จักชื่อผู้หญิงคนนี้เธอมีชื่อว่าเบคเธอได้หนังสือเล่มนั้นแล้วก็เดินออกจากร้านไป เมื่อถึงเวลาเลิกงานชายโสดแบบโจที่อยู่ห้องพักคนเดียวทุกๆคืนข้างห้องของโจนั้นจะมีแม่ม่ายลูกติดพักอยู่เธอได้สามีใหม่แรกๆก็เหมือนจะดีแหละผ่านไปสักพักทะเลาะกันแทบทุกวันเสียงดังรบกวนคนอื่นจนลูกของแม่ม่ายต้องออกมาอ่านหนังสือด้านนอกโจเขาสงสาร เดาว่าเด็กคนนี้ยังไม่ได้กินข้าวแน่นอนจึงเอาแซนด์วิชที่ถือมานั้นยื่นให้กับเด็กคนนี้ไปโจเขาเริ่มจากการค้นหาชื่อเบคในโลกออนไลน์ว่าเบคนั้นเธออยู่ที่ไหนทำอะไร วันเดือนปีเกิดเธออะไร มีญาติพี่น้องไหมมีเพื่อนกี่คนเรียนที่ไหน ไอ จี เธออะไร สิ่งที่เขาต้องการบัดนี้เขาได้คำตอบทั้งหมดแล้วโจแอบไปหาเบคตามที่อยู่ที่เขาได้มาห้องของเบคนั้นมันหรูมากๆโจยังรู้อีกว่าเบคฐานะบ้านของเธอนั้นกลางๆที่เธอมาอยู่ในห้องหรูแบบนี้เพราะได้ทุนมหาลัยวันนี้เองเขาเห็นเบคใส่ผ้าขนหนูผืนเดียวอีกละความคิดของโจก็เตลิดไปไกลแม่งจะซ้ำเขาอย่างเดียวและเช้าวันรุ่งขึ้นโจเขาเฝ้ามองดูเบคทุกฝีก้าวเขาจะทำแบบนี้ทุกๆวันตั้งแต่เช้ายันค่ำงานการไม่ต้องทำกันละแต่วันนี้เองทำให้โจหงุดหงิดมากๆเมื่อโจแอบตามดูเบคที่มหาลัยมีอาจารย์มหาลัยคนหนึ่งก็อยากจะซ้ำเธอเหมือนกันอาจารย์เขาแอบเอามือมาสัมผัสร่างกายของเธออย่างหื่นแค่นั้นยังไม่พอเบคยังคบเพื่อนที่ไม่เอาไหนอีกต่อหน้าก็รักเธอสุดหัวใจพอเธอหันหลังให้ก็นินทาเธอซะงั้นโจเห็นแบบนี้แล้วยิ่งเป็นห่วงเบคเข้าไปใหญ่ในค่ำคืนนี้เพื่อนๆของเบคอยากจะให้เธอนั้นไปร่วมงานวันเกิดในบาร์แห่งหนึ่งในย่านนี้เมื่อโจรู้มีเหลือที่โจจะพลาดเขาเข้าไปในบาร์แห่งนี้ด้วยโจเขานั่งเฝ้าเบคจากสองทุ่มยันตีห้าพระเจ้าคลั่งรักอะไรแบบนั้นจนเขาได้รู้ว่าเบคนั้นรู้สึกยังไงเวลาอยู่กับเพื่อนเธออยู่กับเพื่อนเธอจะเศร้ามากๆเพราะเพื่อนของเธอนั้นมีฐานะดีกว่าเธอหลายเท่าแต่อยู่ในโลกออนไลน์เบคกลับเป็นคนละคนเธอจะร่าเริงสุดๆไม่เศร้าขนาดนี้ความรู้สึกมันแตกต่างคนละขั้วในตอนนี้เมื่อเบคกลับมาที่บ้านโจก็ติดตามเฝ้ามองอยู่ตลอดเวลาวินาทีนั้นเองสิ่งที่ทำให้โจตกใจเมื่อมีชายหนุ่มคนหนึ่งลงมาจากแท็กซี่ชายคนนั้นเข้ามาหาเบคที่หน้าบ้านโจเขาถึงกับมึนเขาไม่รู้ว่าชายคนนี้เป็นใครมันเข้าไปในบ้านใส่เบคไม่ยั้งเล่นผีผ้าห่มกันตุบตับชายคนนี้นั่นเป็นแฟนปัจจุบันของเบคเขายืนมองตาปิบๆสิ่งที่เขาทำเป็นอย่างแรกเมื่อเขาเห็นภาพบาดตาเขาต้องหาข้อมูลชายคนนี้ให้ได้และแล้วเขาก็ได้รู้ว่าชายคนนี้เขาชื่อเบนจี้บาร์มีฐานะดีเขาเป็นถึง ซี อี โอ ของบริษัทแห่งหนึ่งแต่ข้อเสียของเขาก็มีเขาชอบเล่นยาเป็นชีวิตจิตใจเล่นแทบทุกวันเบคเธอคบคนไม่ดีโจเขาตั้งใจจะตัดชายคนนี้ออกไปจากชีวิตของเธอเองเบนจี้พอมาซ้ำเสร็จมันก็ไปเบคเธอยังไม่ทันจะเสร็จเธอค้างเลยมานอนช่วยตัวเองอยู่บนโซฟาโจเขาเห็นภาพนั้นไอ้ยะเขาต่างคิดเตลิดไปไกลมือขวาของเขานั้นกำอนาคอนด้าเอาไว้แล้วโยกอนาคอนด้าอยู่หน้าประตูกำลังจะบรรลุก็มียายแก่เดินออกมาจากประตูซะก่อนโจเห็นเข้าเขารีบเก็บอนาคอนด้าเกือบแทบไม่ทันเขาคิดในใจ ยายไม่น่ามาขัดเลยกำลังจะบรรลุอยู่แล้วเชียวเขาเลยตีเนียนช่วยยายแก่คนนั้นขนของเอ๊ะเขากลายเป็นคนดีไปซะแล้วพอเขากลับมาที่บ้านข้างห้องของโจแม่ม่ายลูกติดก็ทะเลาะกันอย่างเช่นเคยพอเสียงทะเลาะเงียบเท่านั้นแหละกลับมีเสียงซ้ำกันเล็ดลอดออกมาโจเขาเห็นเด็กมานั่งอ่านหนังสือข้างนอกห้องบอกกับเด็กคนนั้นว่าพี่มีหนังสือเล่มใหม่จะให้เขาตามพี่มาดิเด็กคนนั้นก็ตามโจไปสิ่งที่โจชวนเด็กคนนั้นออกมาเพราะโจเขาไม่อยากให้เด็กคนนั้นได้ยินเสียงอะไรพวกนั้นอันที่จริงเด็กคนนี้ยังไม่โตพอที่จะรู้เรื่องนี้เขาได้แต่น้อยใจชีวิตตัวเองทำไมเราไม่มีแบบนี้บ้างวะเหงาชิบเป๋งเขาพาเด็กคนนี้ไปเอาหนังสือที่ร้านขายหนังสือที่เขาทำงานอยู่ใช่ว่าคนที่โจรักที่เขาจะแคร์และดูแลเอาใจใส่เพียงอย่างเดียวหนังสือเขาก็รักเช่นเดียวกันดูแลมันอย่างดีหนังสือทุกเล่มที่เขารักเขาจะเก็บมันไว้ที่ห้องแอร์เปิดแอร์กำลังพอดีเพราะโจเชื่อว่าถ้าหนังสืออยู่ในอุณหภูมิที่ต่ำเกินไปหรือสูงเกินไปปกหนังสือนั้นมันจะกรอบและกระดาษจะขาดง่ายเมื่อเด็กคนนี้เขาได้หนังสือเสร็จโจก็พาเด็กมาส่งที่ห้องสามีใหม่ของแม่ม่ายที่อยู่ข้างห้องเขามารออยู่หน้าประตูก่อนแล้วสายตาของเขานั้นบ่งบอกว่าโจเป็นคนไม่ดีเขาให้เด็กเข้าไปด้านในก่อนแล้วก็เดินดิ่งๆเข้าไปหาโจทันทีบอกกับโจว่าอย่ามาวุ่นวายกับลูกเมียของฉันอีกถ้าไม่เลิกยุ่งฉันจะเอาช้อนมาคว้างลูกตาของนายนายมันไอ้โรคจิตมีเหรอที่โจจะกลัวเขาเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วก็จ้องตาเพื่อท้าทายมันเห็นสายตาของโจดูผิดปกติน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้สามีใหม่ของแม่ม่ายกลัวดิรีบเข้าห้องไปทันทีเช้าวันต่อมาเมื่อเกิดแก๊สรั่วในห้องของเบคพระเอกอย่างโจรู้เข้าแจ้งช่างให้มาตรวจสอบทันทีเขาทำเป็นตีเนียนเดินเข้าไปในห้องเป่าประกาศว่าเขานั้นเป็นแฟนเบคพอช่างกลับไปเขาก็เดินดูรอบห้องเบคเธออยู่คนเดียวเลยวางข้าวของไม่เป็นระเบียบโจเขาถึงกับขัดใจเดินไปคิดไปคิดอะไรเรื่อยเปื่อยถ้าผมเป็นแฟนคุณนะผมจะทำให้คุณทุกอย่างเลยทำอาหารให้คุณกินบ้างแหละซักเสื้อผ้าให้คุณด้วยและยังไม่พอแค่นั้นผมจะรีดผ้าให้คุณอีกแต่มือของโจดันแอบไปหยิบกางเกงในของเบคเข้ากระเป๋าตัวนี้ฉันขอนะเข้าไปดูในโน้ตบุ๊กของเบคเขาเห็นรูปเบคเขายิ่งชอบเธอมากไปอีกส่วนเบคนั่นเหรอที่เธอไม่อยู่ในห้องในตอนนี้เพราะเธอไปมหาลัยเธอเอาการบ้านมาส่งอาจารย์ที่นัดไว้อาจารย์คนนี้มีชื่อว่าเลฮีแหมชื่อไม่น่าเป็นอาจารย์เลยว่ะเขามีข้อเสนอให้เบคเกรดเฉลี่ยของเธอในเทอมนี้มันต่ำมากถ้าต่ำแบบนี้ทุนในปีนี้ก็จะไม่ได้นะถ้าอยากได้ทุนคืนนี้ไปกินเบียร์กับอาจารย์ที่บาร์นะเดี๋ยวอาจารย์จะช่วยอาจารย์เขากะจะมอมเหล้าเบคแล้วก็ซ้ำเธอเบคทักไปหาแฟนของเธอใน Messenger แต่คนที่พิมพ์ตอบเบคนั้นคือโจเบนจี้เขาได้เข้าค้างเอาไว้ในโน้ตบุ๊กของเบคและเรื่องที่ทำให้โจยิ้มหน้าบานโจเขาไปเห็นเบคนั้นคุยกับเพื่อนของเธอเขาอ่านบทสนทนาเบคเธอพูดถึงเขาด้วยคนที่ขายหนังสือน่ะเขาน่ารักมากๆเลยนะเขาอ่านแค่นี้โจก็ตีความไปว่าเบคนั้นคงจะชอบเขาแน่ๆเสียงเปิดประตูก็ดังขึ้นเบคเธอกลับมาที่ห้องแล้วโจเห็นหลบเกือบแทบไม่ทันเขาเข้าไปหลบในห้องน้ำเบคเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็เปิดน้ำทิ้งไว้ ในตอนนี้เบคเธอร้องไห้เธอเสียใจมากๆที่โทรหาเบนจี้ไม่รับสายโจเขาเห็นแบบนั้นก็อดห่วงไม่ได้ในขณะนั้นเองเพื่อนของเบคดันโทรชวนเบคไปกินเหล้าเบคเธอยิ่งเศร้าอยู่แล้วเธอรีบไปที่นั่นทันทีเกือบไปโจเกือบไปแล้วมีเหลือที่โจจะพลาดเขาตามเบคไปที่นั่นด้วยเบคเธอเมาเต็มเกียร์บวกกับความเศร้าที่เธอน้อยใจแฟนตัวเองเธอเดินไปหน้าเวทีแล้วก็ท่องบทกวีที่เธอแต่งขึ้นให้คนในบาร์แห่งนี้ได้รับรู้แต่หารู้ไหมคนในบาร์แห่งนี้กลับมองเธอว่าเธอเป็นผู้หญิงที่โง่มากๆที่เสียน้ำตาให้กับผู้ชายเลวๆคนหนึ่งแต่มีแค่โจเท่านั้นแหละที่ฟังแล้วหดหู่มันเศร้าเหลือเกินเบคไม่ขอทนฟังอีกแล้วเขาเดินลงไปที่สถานีรถไฟใต้ดินด้วยความบังเอิญเบคเธอก็ลงตามโจมาติดๆเธออายมากๆที่จะทำแบบนี้ในร้านบาร์โจเมื่อเห็นเบคเขาก็หลบอยู่ข้างเสาว่าเธอลงมาที่นี่ทำไมกันเบคเดินไม่รู้อีท่าไหนตกลงไปที่ทางรถไฟทั้งเมาทั้งมึนเธอประคองตัวเองไม่ได้เลยโจเห็นท่าไม่ดีแล้วยื่นมือไปช่วยเบคทันทีแต่แล้วโจก็ช่วยเธอได้ช่วยไม่รู้อีท่าไหนมาลงเอยท่านี้เบคเธอเมาหนักโจเขาเลยเรียกแท็กซี่ให้ไปส่งเธอที่บ้านแฟนโดยที่เขานั้นจะนั่งแท็กซี่คันนี้ไปด้วยโจเขารู้ทุกอย่างว่าเบนจี้ทำอะไรอยู่และอยู่ที่ไหนในตอนนี้พอไปถึงเบนจี้ก็รีบมารับจบปล่อยให้โจเคว้งคว้างนั่งแท็กซี่กลับไปคนเดียวโจมันแค้นจัดๆถ้าปล่อยเบนจี้ไว้แบบนี้มันคงจะไม่ดีเป็นแน่เขาต้องรีบเอาชายคนนี้ออกไปจากชีวิตของเธอโดยเร็วโจเขามีแผนบางอย่างเช้ารุ่งขึ้นติดต่อไปหาบริษัทของเบนจี้ทำทีว่าเขาเป็นนายทุนใหญ่จะขอซื้อสินค้าของบริษัทเบนจี้และสินค้าที่เขาจะซื้อนั้นจำนวนมหาศาลเบนจี้เมื่อเขารู้ว่ามีนายทุนใหญ่จะมาขอซื้อสินค้าในบริษัทของตนเขาโคตรดีใจมากๆและเขาจะขอไปพบปะพูดคุยด้วยตนเองโจทำการนัดแนะสถานที่เรียบร้อยพอเบนจี้ไปถึงโจก็พาเบนจี้ลงไปที่ห้องใต้ดินทั้งๆที่เบนจี้ก็รู้สึกแปลกใจแต่ก็พยายามคิดบวกมันคงไม่มีอะไรหรอกมั้งจังหวะที่เบนจี้กำลังเผลอโจเขาใช้ค้อนทุบหัวเบนจี้เข้าไปอย่างแรงจนเลือดสาดนอนแน่นิ่งไปทางด้านเบคเมื่อเธอรู้ว่าคนที่ช่วยเธอเมื่อคืนนั้นคือโจพนักงานร้านขายหนังสือเธอรีบไปร้านขายหนังสือเพื่อมาขอบคุณโจทันทีเมื่อได้จังหวะเขาเลยเอ่ยปากบอกกับเบคว่าเราสองคนน่าจะไปกินข้าวกันสักมื้อนะแต่ดูเหมือนว่าเบคนั้นก็ชอบโจเหมือนกันโอเคเธอจึงตอบตกลงเมื่อการจีบเบคกำลังจะไปได้สวยและมีท่าทีว่าจะเป็นแบบที่เขาคิดเขาลงไปที่ชั้นใต้ดินคิดจะเอายังไงกับชายคนนี้ดีเบนจี้เขาตื่นมาเขาเจอชายคนหนึ่งซึ่งเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชายคนนี้คือใครและจับตัวเขามาทำไมเขาจึงขอร้องขอชีวิตปล่อยฉันไปเถอะนายจับผิดคนแล้วโจเขาพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาไม่ผิดหรอกถูกแน่นอนแล้วเขาก็ยิ้มด้วยความสะใจแล้ว อี พี ที่หนึ่งก็จบลงเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อนั้นติดตามต่อ อี พี ที่สองนะครับ